ต่อไปข้อที่ 8 การ รู้เท่าทันถึง รู้เท่าทันข่าวนะครับรู้เท่าทันข่าว เหมือนกับจัดรายการข่าวยังไงชอบกลนะครับรู้เท่าทันข่าวหมายถึง อะไรครับกอไก่อ่านข่าวหรือดูข่าวตลอดเวลา ใช่ไหมครับ ขอไข่ครับ สนทนาเรื่อง ข่าวกับเพื่อนเป็นประจำ ขอควายเก็บหัวข้อข่าวและเนื้อหาไว้ทุก ข้อข่าว นะครับ งองูครับทักษะในการคิดวิเคราะห์ข่าวสาร เพื่อที่จะตรวจสอบนะครับและประเมินความน่าเชื่อถือของข่าวสารและข้อมูลนักศึกษาคิดว่า ความหมายของการรู้เท่าทันข่าวคือข้อใดนะครับวิเคราะห์พร้อมกันเลยนะครับ รู้เท่าทันข่าว นักศึกษาคิดว่า เรามาวิเคราะห์กันนะครับเราต้องอาศัยทักษะนิดหน่อยนะครับ คำตอบที่ถูก นะครับคือข้ององูนะครับ ทักษะในการวิเคราะห์ นะครับข่าวสารเพื่อที่จะตรวจสอบ และประเมินความน่าเชื่อถือของข่าวสารและข้อมูลนะครับก็จะเป็นในเรื่องของการรู้เท่าทันข่าวนะครับคือความหมายของมันนะครับ